ขอบคุณที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็รับเงินสดกลับบ้านไปเลยนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับสำหรับแบงค์ที่นัดรับก็จะเป็นสลามและสวัสดี เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับพอดีเมื่อกี้ก็จะถึงบ้านแล้วนะครับ แต่มี เอฟ ซี จากอำเภอยะหาจังหวัดยะลา โทรมาให้ไปดูของหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับสำหรับแบงค์รุ่นที่เริ่มรับซื้อก็จะเป็นรุ่นนี้นะฮะที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแบงค์รุ่นที่สิบเอ็ดหรือว่าแบบที่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับก็จะมีแบงค์ห้าร้อยหลังพระปรางแบงค์ร้อยส้มแบงค์ยี่สิบเรืออนันต์แบงค์สิบหลังวัดแล้วก็จะเป็นแบงค์ห้าบาท รุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่เก้านะครับ ขอเน้นย้ำนะครับว่าเริ่มรับซื้อรุ่นนี้นะครับก็คือว่ารุ่นนี้เนี่ยยังไม่ได้แพงอะไรมากนะครับจะเน้นปริมาณเยอะๆนะครับส่วนรุ่นอื่นๆที่มีราคาแพงๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแยกเป็น อี พี อี พี ไปนะครับ
ตอนนี้ผมมาถึงอำเภอยะหาจังหวัดยะลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับแบงค์ที่นัดรับวันนี้นะครับที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับ ยอดทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาทนะครับก็จะเป็นแบงค์บาทเลขแดงนะครับเลขแดงแบบนี้นะครับถึงจะมีราคานะครับ แล้วก็หน้าหนุ่มเลขดำบาทรอบแปดบาทรอบแปดห้าบาทรอบแปดและก็หนึ่งบาทของรัชกาลที่แปดแบบนี้นะครับรุ่นนี้ราคาไม่แพงครับแต่ว่าถ้าปริมาณเยอะๆถึงจะรับนะครับยังไงก็ขอบคุณที่นัดรับวันนี้นะครับก็รับเงินสดกลับบ้านไปเลยนะครับถึงบ้านแล้วนะครับสำหรับแบงค์ที่นัดรับก็จะเป็น บาทเลขแดงจำนวนสิบกว่าใบนะครับ แบบที่สองก็จะเป็น หนึ่งบาทรอแปดนะครับ เขาเรียกว่ารุ่นพิมพ์อเมริกานะครับแล้วก็ห้าบาทรอแปดรุ่นอเมริกาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้าสิบตังค์พิมพ์ญี่ปุ่น
อ่าหนึ่งบาทรอแปดแต่ว่าสภาพมีตำหนิราคาก็ไม่ได้แพงครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย เป็นห้าบาทหน้าหนุ่มสมัยรัชกาลที่เก้าแต่ว่าเป็นเลขดำนะครับราคาไม่แพงนะครับราคาหลักร้อยแต่ว่าถ้าเป็นเลขแดงแบบนี้ถึงจะได้ราคาสวยๆไม่ผ่านใช้งานราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งบาทเลขแดงนะครับเราดูตรงนี้นะครับเลขแดงจำนวนสิบกว่าใบนะครับเนี่ย อันนี้เป็นเลขแดงนะครับของรัชกาลที่เก้า ต่อไปก็จะเป็นห้าบาท รอเก้าเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ราคาไม่ได้แพงนักก็เพราะว่าเป็นเลขดำนะครับแต่ถ้าเป็นเลขแดง แบบนี้ถ้าสวยๆไม่ผ่านใช้งานเนี่ยใบละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าเป็นเลขดำนี่ราคาหลักร้อยราคาไม่ได้แพงนะครับ ต่อไปก็จะเป็น หนึ่งบาทพิมพ์อเมริกานะครับ รอแปดรุ่นนี้ถูกสุดของรอแปดครับราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ถ้าสภาพนี้ก็ประมาณใบละร้อยนะครับ ต่อไปเป็นห้าบาท พิมพ์อเมริกาเหมือนกัน สภาพผ่านใช้ก็ราคาหลักร้อยครับไม่ได้แพง แล้วก็เป็นห้าสิบสตางค์พิมพ์ญี่ปุ่นสภาพวินเทจก็ประมาณใบละร้อยครับไม่ได้แพง บาทรอแปดรุ่นนี้ก็เหมือนกันถ้าสภาพผ่านใช้อย่างนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทเองนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่นัดรับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับส่วนใครมีอะไรที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ one dollar หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น อี พี อี พี นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเรียกเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมีสองรุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนักยี่สิบเจ็ดกรัม จะผลิตแค่สองปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม และ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ เราดูตรงนี้นะฮะ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ส่วนรุ่นเล็ก จะมีสามปีก็คือปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปด และ หนึ่งเก้าศูนย์เก้า นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเสียง เหรียญสเปนเนี่ยอายุสองร้อยกว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ห้าร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอสสามคาร์ลอสสี่พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่แปดนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ ยี่สิบสตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะยี่สิบสตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่สามราคาก็คือห้าสิบและยี่สิบ ห้าสิบและยี่สิบที่มีราคาก็คือเฉพาะยี่สิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญรอเจ็ดนะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่สองราคาก็คือยี่สิบห้าและห้าสิบสตังค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่หกนะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของรอห้านะครับรอห้าเช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งสองศูนย์จนถึงหนึ่งสองหก ต่อไปมาดู ช้างในพานของรอห้านะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของรอสี่ รอสี่ จะคล้ายๆกับรอห้าเลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดู พดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าหน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญยี่สิบบาทสามรอบของรเก้านะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้าสิบบาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญห้าสิบบาทวาระ ร้อยปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็วาระหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระสองร้อยบาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระสองร้อยบาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระหกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็หกร้อยบาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ Ronnie เอ เก้า เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนรอเก้าจำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลขหนึ่ง สอง สามจะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ